อ่าสวัสดีครับพบกันแล้วครับผมช่างรวงเกษตรแทรกเตอร์อ่าวันนี้เรามา โอ้ยติดน้ำมันนี่หว่า อ่านี่ครับ ตัวนี้ก็คือเราจอดไว้สัก สองสามวัน น้ำหายครับ นี่ครับก็คือไอ้ตาน้ำแบบนี้ครับ นี่ครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะกลับกล้องให้ดูเวลาเนี่ยตาน้ำ อ่าเดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดูนะครับ อ่านี่ครับ ก็คือมันจะมีหลังตรงนี้นะครับนี่ตาน้ำอยู่ตรงนี้ครับ ก็คือเวลาเราทำงานทำงานก็ไม่หายครับจอดสักสามสี่วันมันก็จะหาย ตัวนี้เปลี่ยนตาน้ำรอบคันนะครับตาน้ำผุ นี่ เดี๋ยววะ พอพอโยนมานี่ไหม อ่านี่ครับ มันจะอยู่หลังนี้นะครับ ตัวนี้ครับแล้วก็เป็นไอ้ตัวนี้ครับเป็นตีนผีขาจะต่ำครับเหยียบไม่ค่อยอยู่ครับผม อ่านี่ครับ มันอยู่ตรงนี้ครับ ตาน้ำตัวเดียวครับหรือทั้งคัน ครับลูกค้าง่ายมาก็ง่ายไปครับ ช่างรวงเกษตรแทรกเตอร์ครับผมก็รถที่ร้านก็มีให้จับให้จองอยู่นะครับ ของเราจะเป็นรถ คัดคัดสภาพมาหน่อยครับก็ไม่ดีเราก็รื้อเช็คทำให้ครับยกเว้นสีครับผม ถึงผมจะขายตามสภาพแต่ เสียงไม่นิ่มหูใช้งานไม่ได้ก็ก็จะเช็คดูกันอีกรอบครับ คันนี้ก็ลูกค้าซื้อตามสภาพนะผม นะครับแต่เราก็ มีทำให้บ้างนะครับ ซื้อไปใช้งานไม่ได้มันก็ไม่ใช่เรื่องนะครับผม ก็ตามนี้นะครับตัวนี้ก็จะมีติดตั้งแขนลากด้วยครับตัวนี้จะเป็นคูโบต้า บี เจ็ดพัน ครับติดตัก อ่านี่ครับ ของเราจะใช้ชุดหมุนไถอย่างดีเลยนะครับ อ่านี่ครับ ของเราใช้อย่างดีครับโซ่เซอร์อ่าชุดสลักชุดอะไรก็ลูกค้าซื้อพร้อมตัวตัดหญ้าหนึ่งเมตรนะครับ อ่าตัวตัดหญ้าก็จะสามใบพัดนะครับใช้สำหรับรถตัวนี้หนึ่งเมตรได้สบายครับมันจะทำงานเบาครับผม นะครับ อันนี้ก็เรามาลื้อล้างไฟวงไฟวินสักหน่อยครับเดี๋ยวตั้งตีนผีนะครับผม ก็ฝากติดตามด้วยครับช่างรวงเกษตรแทรกเตอร์นะครับผม คนโคราชด้วยครับ เบอร์โทรติดต่อศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด สี่ เจ็ด สอง ห้า ศูนย์นะครับ อ่าก็ใน Facebook ก็มีครับผมช่างรวงเกษตรแทรกเตอร์ลองไปดูครับถ้าใน Facebook จะมีภาพนิ่งด้วยนะครับ ก็ตามนี้นะครับ